สวัสดีครับ อันนี้คือเพนียดที่เอามาเปิดขายเบอร์ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกว่าผมบ่รับงานสั่งทำนะครับ ผมเฮ็ดแล้วจังจะเอามาลงรีวิวขายแบบนี้นะครับ ในทาง Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ ส่วนราคา อยู่ใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็จะ ตรงคำอธิบายกดเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook ก็ จะอยู่ทั้งหัวมันนะครับ ตรงคำอธิบาย ถ้าใน TikTok ก็ติดต่อผมทาง Facebook นะครับ ช่องทางติดต่อกับไทยอิสานวาไรตี้นะครับ ถ้า ใน Facebook หรือใน YouTube จะมีลิงก์อยู่ ตรงคำอธิบายนะครับ กดเข้าไปก็จะไปพ้อเฟซเลย จะมี เพนียดเบอร์แรกเบอร์สามสิบสองเถรกวดลานนะครับ เถรกวดลานยาวหนึ่งเมตรกระบี่หาเส้นนะครับ เบอร์สามสิบสาม ยาวยาว หนึ่งร้อยสิบสามเส้นนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เบอร์สามสิบสอง เบอร์สามสิบสาม สามสิบสี่ ตัวกลางนี่คือสามสิบสามนะครับ ตัวกลางจะ กง เตี้ยกว่า ตัวเบอร์สามสิบสี่นะครับ ตัวขวามือสุด ราคาแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าส่วนราคาเบิ่งตรงคำอธิบายเอาเนาะครับ เพราะว่าจะมีข้อมูลอีหยังอยู่หันเบิด จะได้ หูเบิดอยู่หันนะ อันนี้ก็คือส่วน ขั้นเกาะตรงขั้นฟาด ผมบ่ได้ ต่อขั้นฟาดได้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่าพื้นที่การ ถ่ายผมก็ค่อนข้างจำกัดเนาะครับก็ มันบ่มีหม่องค้างว่าเป็นหยังดอก มันมีแต่ ตู้เคียงมือผมได้จมออกมาหน่อยๆอยู่หน้าเนาะครับ ตอนนี้ผมก็เฮ็ดอยู่หน้าละ เถียนกวดเล่าล้านก็ ยาว หนึ่งเมตรกับอีกหาเส้นว่าสิตัดหาเส้นออกก็เลย <laughs> มีตัวแรกนะครับ ที่เฮ็ดเมตรหาเส้นส่วนมากจะเป็นเมตรหนึ่งเนาะครับ ก็จะเกินกล่อง ผมจะใส่กล่องให้นะครับ เวลาส่ง ใส่กล่องกระดาษกระลัง ส่งทางไปรษณีย์เนาะครับ อันนี้คือสภาพรอบข้าง รอบใกล้ ส่วนประตูก็จะมัดให้ แบบเดียวกันทุกอันนะครับ จะเป็น ผมจะเน้นส่งเฮ็ดหัวไปแปรขึ้นเนาะครับ เวลาใส่ใบไม้ให้มัน ชโลบกันขึ้นไปเนาะครับ จะบ่เฮ็ดตัวกงตัวกลมคือเก่าแล้ว เพราะว่าหนึ่งแล้วมันใหญ่โพด มัดสีซ้ำกันแหละครับ แต่ว่าผมว่ามันใหญ่โพด มัน ใหญ่หลายมันก็บ่ดี บางเทื่อก็ได้ ก็แล้วแต่คนมักล่ะว่า แต่คันเฮ็ดทรงกลมเนี่ยมันจะใหญ่โพด โดยเฉพาะสองชั้นเนาะครับ ถ้าเฮ็ดทรงกลมมันใหญ่ ก็เลยเฮ็ดเป็นทรงดอกบัวทรงหยดหยดน้ำไป ก็อย่าลืมนะครับส่วนราคาเบิ่ง ตรงคำอธิบายนะครับ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กดเบิ่ง ขวามือสามเหลี่ยมมันสิอยู่ทางใต้ดอก ถ้าอยู่ใน Facebook ก็จะเห็นง่ายแน่อยู่ผมเขียนไว้เบิดแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วยังเอามารีวิวขายแบบนี้ ก็สภาพงานก็ตามคลิปแหละครับ ถ้าได้ขายแล้วผมจะบ่ลบคลิปนะครับผมจะเขียนไว้ว่าขายแล้วนะครับเพราะว่าเอาเก็บไว้เป็น เบิ่งเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางไปนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ด ตามหรือว่าอยาก ฝึกเฮ็ดฝึกหยังก็เข้ามาถามได้นะครับก็เอากรงพวกนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็เบิ่ง มันก็มีหลายๆช่องทางล่ะว่าเบิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดขายคืออย่างใน YouTube ใน ถ้าสมมุติผู้ใดสิเฮ็ดเองใช้เองเฮ็ดขายหวาก็ปรึกษาได้นะ อันนี้เบอร์สุดท้ายยาวหนึ่งร้อยสิบสามเส้นคือกันนะครับ เบอร์สามสิบสี่ อกไม้ขนุนนะครับไม้บักมี่ ส่วนประตูก็คือมัดคือกันแหละครับ ก็อกไม้บักมี่ผมก็เฮ็ดมาตั้งแต่ เบอร์หนึ่งแล้วครับ ส่วนหลังเบอร์พวกนี้ไปขายเบอร์แล้วเนาะครับ ก็พยายามเช็คเบิ่งเอง นำเนาะครับบางเที่ยผมอาจจะบ่ได้ตอบแชท บางเที่ยผมอาจจะตอบช้านะครับ ก็พยายามเช็คเบิ่งเองผมจะบ่วางเบอร์โทรไว้นะครับเพราะว่า ก็เช็คเบิ่งแล้วถ้าผู้ใดจะซื้อก็ทิ้ง เอาข้อความ ถ้าข้อความมาหาผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ เพราะว่าผมเฮ็ดงานผู้เดียวอาจจะ บ่สะดวกโทรคุยมันได้บางเที่ยผมเอาเบอร์โทรลงมันโทรหลายโพด ผมอยู่ผู้เดียวนะก็ต้องเฮ็ดงานทั้ง ก็เลยถ้าผู้ใดสิเอาก็ ทิ้งข้อความไปเลยจังซี้นะติดต่อกันทาง Facebook จะง่ายเนาะครับส่งที่อยู่ที่หยังให้ ราคานี่มันก็รวมรวมส่งนั่นแหละครับ ก็สิบรรจุกล่อง กันกระแทกให้อย่างดีพุ่นละ ก็สิคลิปนี้ผมอัด อยู่ประมาณหกนาทีนะครับ บางไทยก็หนาเทียงหน้าแล้วครับก็สีหกหกแน่เทียงหน้า เทียงหน้า สร้าง เอาคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไปเลยนะครับก็จะ มีซ้ำนี่แหละเนาะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่หน้า ก็ติดต่อเขามาได้นะครับถ้าเขาความมาเลย ทางเพจไทยอิสานวาไรตี้หรือว่า Facebook ส่วนตัวผมวางลิงก์ไว้แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยก็ได้เป็น Facebook ผมเองนะครับบ่แม่นลิงก์ อิหยังดอกเป็นลิงก์ Facebook ผมนี่แหละ เอา